สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มเฟนยูไนท์ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทสิ่งประดิษฐ์ถ้วยพระราชทานจากงาน จี พี เอส ซี วาย เอส ไอ ซีซั่นที่ ห้า ครับผม
ฉันนางสาวปรางปันอภิบูลชั้นม สี่ เอกวิทยาศาสตร์ค่ะ
ผมนายวิบูลย์พันธ์ปิชานังกิจม สี่ เอก จี เอส ครับ
หนูนางสาวปริชยาวนเขื่อนม สี่ เอก จี เอช ค่ะ
พวกเรานะคะได้มีโอกาสไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านพักคนชราค่ะแล้วก็ได้สังเกตเห็นว่าผู้ดูแลผู้ป่วยไม่ได้ใส่ใจที่จะแปรงฟันให้กับผู้ป่วยค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยบางท่านอาจจะป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าขยับร่างกายไม่ได้ค่ะทำให้ก่อเกิดความลำบากในการแปรงฟัน บางทีอาจจะสำลักน้ำหรือว่าอาจจะทำให้ข้าวของกระจัดกระจายทำให้ผู้ดูแลผู้ป่วยเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจที่จะดูแลสุขภาพช่องปากค่ะ ทางเราก็เลยได้คิดค้นอุปกรณ์เสริมนี้ทำให้แปรงฟันได้สะดวกง่ายขึ้นกับผู้ป่วยติดเตียงค่ะ เพราะว่าการดูแลสุขภาพช่องปากเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการฟันผุกันเกิดขึ้น แล้วอาจจะมีการติดเชื้อในกระแสเลือดลามไปถึงปอด หัวใจดวงตาหรือว่าสมองอาจจะทำให้ป่วยหนักแล้วก็อาจจะถึงเสียชีวิตได้เลยค่ะ
ก็ทีมของพวกเรานะคะได้ประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมานะคะเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นค่ะโดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อคิดที่เราได้จากการสมัครโครงงานนี้นะคะก็คือการที่เรามีไอเดียอะไรขึ้นมาบางอย่างค่ะที่เราคิดว่าสามารถช่วยเหลือสังคมหรือช่วยเหลือผู้อื่นได้ค่ะถึงแม้ว่ามันจะเป็นไอเดียที่เราอาจจะคิดว่ามันเล็กน้อยมากเพียงใดก็ตามค่ะก็ขอให้ลองทำค่ะลองคิดแล้วก็ลองทำดูเพราะว่าในอนาคตนะคะอาจจะเป็นไอเดียที่สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้เป็นอย่างมากค่ะ
แน่นอนครับ ถ้าเกิดสิ่งประดิษฐ์ของพวกเราเนี่ยได้นำไปแบบว่าต่อยอดพัฒนาให้มีมาตรฐานในการใช้งานจริงมากขึ้น เราก็จะนำไปให้แพทย์ที่เขาอาสาไปอยู่ตามโรงพยาบาลตามชุมชนหรือชนบท เพราะเขาจะได้เอาไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ห่างไกลโรงพยาบาลที่มีความเจริญ หรือเขาอาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอในการส่งมาครับผม
เวลาระหว่างที่เราทำการทดลองค่ะเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็แบบว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแบบตลอดเลยค่ะตั้งแต่ตอนรอบแรกๆก็คือตั้งแต่ตอนที่ยังมี สี่ร้อยห้าสิบสี่ ทีมทั่วประเทศไทยนะคะทั้งระดับมัธยมศึกษาอาชีวศึกษาแล้วก็พี่มหาลัยค่ะจนมาถึงรอบ สิบ ทีมสุดท้ายที่เราพวกเราได้ไปแข่งมานะคะก็ได้เจอกับทีมหลายๆทีมนะคะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันน่ายอดเยี่ยมแล้วก็น่าชื่นชมมากเลยค่ะเราได้รางวัลชนะเลิศนะคะพวกเราก็เลยมีความรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจในโครงงานของพวกเรามากเลยค่ะความเหนื่อยล้าที่แบบว่าสะสมมาระหว่างการทำงานค่ะหายไปหมดเลยค่ะในอนาคตนะคะเราคิดว่าจะนำเครื่องของพวกเราค่ะไปเพิ่มฟังก์ชันเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าถึงได้ทุกคนนะคะ
แน่นอนครับว่าการเรียนวิทย์เนี่ยนอกจากจะพัฒนากระบวนการคิดให้มีหลักเหตุและผล หลายๆ คนก็จะเอาความรู้ต่างๆเนี้ยไปสอบเข้ามหาลัยเพื่อทำตามฝันใช่ไหมครับ ซึ่งการที่เรามาเรียนห้องวิทย์ที่เป็นเอกวิทย์รวมกันทำให้เรามีการรวมกลุ่มคนที่มีความฝัน แล้วก็มีความรู้คล้ายๆกัน และสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องต่างๆของกันได้ และสามารถเรียนแล้วก็ช่วยผลักดันกันจบไปเป็นอาชีพที่ตัวเองอยากเป็น และทำความฝันของตัวเองเนี่ยให้เป็นจริงได้พร้อมๆกันที่สุดครับ
ส่วนหนูนะคะมีความฝันว่าอยากจะเป็นทันตแพทย์ค่ะ
ของหนูนะคะหนูอยากเป็นแพทย์ผ่าตัดค่ะ เพราะว่าก็มีคุณย่านะคะที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ แล้วก็อยากที่จะมีความรู้ที่จะไปช่วยคนอื่นได้เหมือนกับที่จะช่วยคุณย่าได้ในอนาคตค่ะ
ส่วนผมนะครับอยากจะเป็นหมอหัวใจเพราะว่าในตอนเด็กนะครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับลิ้นหัวใจรั่วพ่อแม่ก็เป็นห่วงมากว่าจะโตมาแบบใช้ชีวิตได้เหมือนเด็กปกติคนอื่นหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นหมอเขาก็รักษามา ตอนนี้ก็โตมาจนแบบสามารถเรียนได้เหมือนปกติ เข้าเรียนเอกวิทย์ได้ ซึ่งพ่อแม่ก็ภูมิใจมากๆครับ ซึ่งผมอยากจะเป็นหมอโรคหัวใจที่สามารถรักษาเด็กคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้แบบกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้เหมือนกับเด็กคนอื่นทั่วไป